พวกนั้นเป็นจุดที่มันเป็นจุดเปราะบางนะต้องใช้คำนี้ นะครับอย่างที่บ้านใหม่เนี่ยที่ในเขตพระนครเนี่ยบริเวณนั้นเนี่ย เป็นร่องที่น้ำเข้าจากแม่น้ำเจ้าพระยาเข้ามามันผ่านที่ตัวเขตพระนครแต่ ตรงนั้นเนี่ยถ้าหลุดตรงนั้นไปได้เนี่ยจะเข้าไปบางปะหันเข้าไปมหาราช บ้านเรือนราษฎรตรงแถวนั้นหลายหมื่นครัวเรือนด้วยกันเพราะฉะนั้น จุดนั้นเป็นจุด อ่อนไหวอีกตัวหนึ่งที่ทุกปีเนี่ยนะครับที่ทางอบต.บ้านใหม่เขาต้องไปดูแลปีนี้เนี่ยทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยโดยท่านนายกสมทรงเนี่ยท่านกรุณาทำแผ่น เหล็กไปปิดกั้นให้ทุกปีต้องใช้กระสอบทรายเกือบล้านนะฮะแล้วก็เฟส2เนี่ยเดี๋ยวอีกสัก3เดือน 2-3 เดือนเนี่ยหลังน้ำลดเนี่ย ท่านนายกก็ของบประมาณให้แล้วซึ่งก็จะไปทำ ประตูถาวรไว้ให้ตรงนั้นก็จะตัดปัญหาตรงนั้นไปส่วนจุดอื่นๆเนี่ยที่เราไปดูไม่ว่าจะเป็นที่สามคอก็ดีที่เทศบาลเสนาก็ดีก็เช่นเดียวกันตรงบริเวณนี้มันติดกับแม่น้ำน้อย นะครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งครับที่เซนซิทีฟมากๆเพราะว่ามันอยู่ติดกับตัวบริเวณย่านชุมชนกับย่านตลาดนะฮะแล้วก็แถวเสนาเนี่ยการปล่อยน้ำมาแค่ 700-800 ก็เริ่มได้รับผลกระทบแล้วขณะนี้ปล่อยน้ำมาที่ 1,500 เพราะฉะนั้นความสูงเฉลี่ยของเขาก็ประมาณ1เมตรเนี่ยมันสูงพอสมควร แล้วก็สะสมมาเป็นระยะเวลานานเพราะฉะนั้นก็จะทำให้มีบ้านเรือนพี่น้องประชาชนที่แช่น้ำอยู่เป็นสัปดาห์เนี่ยนะครับเดือดร้อนบางบ้านก็อาจจะสัญจรไปมาไม่ได้บางจุดสามารถที่ทางท่านนายกเขาไปทำสะพานทางเดินให้ได้ก็ทำแต่ถ้าไม่สามารถที่จะอยู่ที่บ้านได้เนี่ยนะครับเราก็มีศูนย์พักพิงชั่วคราวอย่างที่ที่เรามาเนี่ยที่รางจระเข้เนี่ยนะครับท่านนายกรางจระเข้เนี่ยท่านก็เปิดศูนย์ ที่พักพิงชั่วคราวไว้ให้ในละแวกนี้ไม่ว่าจะเป็นรางจระเข้ก็ดีเสนาก็ดีสามคอก็ดีหรือในละแวกนี้ทั้งหมดเนี่ยก็สามารถมาใช้ศูนย์พักพิงนี้ได้ นะครับตรงนี้จุก็ประมาณ200คนและนอกนั้นยังมีอาคารอื่นๆเสริมอีก ในนี้ก็จะมีที่นอนมีห้องน้ำ นะครับมีเจ้าที่มาคอยดูแลนะฮะมีอาหารให้นะครับก็สะดวกสบายอันนี้คือภาพรวมทั้งหมดนี่ในส่วนของโบราณสถานที่เมื่อเช้าเราคุยก็ตอนนี้ก็ยังไม่น่าห่วงเพราะว่าตัวโบราณสถานเขาเองเนี่ยเขามีตัวผนังเหล็กกั้นเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยเขาจะยกบานเหล็กขึ้นอย่างที่เมื่อเช้าเราไปเนี่ยตอนนี้มีทั้งหมด9จุด ยกไปแล้ว2จุดคือที่วัดชัยวัฒนารามกับที่วัดธรรมาราม กรณีที่เพิ่มน้ำเข้ามาอีกนะที่ทางสทนชบอกว่าเดี๋ยวจะระบายน้ำมาเพิ่มเมื่อไหร่ก็ตามที่เพิ่มขึ้นมาก็จะมีระดับของมันอยู่ก็จะค่อยๆยกบานขึ้น ส่วนของโรงงานอุตสาหกรรมซึ่งเป็นสถานที่สำคัญอีกจุดหนึ่งนะเราอยุธยาเรามีนิคมอุตสาหกรรม3แห่งเขตประกอบอยู่2นะครับปี54เนี่ยเราได้รับผลกระทบมาก นะครับเนื่องจากว่าน้ำท่วมในนิคมกับเขตประกอบทั้งหมดหลังจากปี54เป็นต้นมาเนี่ยในเขตนิคมอุตสาหกรรมเขตประกอบเนี่ยเขามีการก่อสร้างกำแพงผนังกำแพงเขาเนี่ยรอบบริเวณตัวนิคมเขาทั้งหมด นะครับสูงกว่าเก่าตั้งแต่ปี54เนี่ยนะครับไปอีกเมตรกว่าพูดง่ายๆคือตัวกำแพงเขาเนี่ยสูงไปตั้งแต่4เมตรถึง6เมตรเลย นะครับเพราะฉะนั้นค่อนข้างที่จะปลอดภัยแล้วก็เขามีสถานีสูบน้ำที่อยู่ใน โรงงานอุตสาหกรรมอยู่ในเขตประกอบอยู่ในนิคมเขาเนี่ยหลายจุด โรจนะเนี่ยมี76จุด นิคมบางปะอินมีอยู่4จุดซึ่งเพียงพอนะครับ สิ่งที่เราไปดูแลเป็นพิเศษตอนนี้อย่างที่บอกอ่ะก็คือต้องไปดูแลกลุ่มเป้าหมายเราก็คือ ไม่ได้
ต่อเลยครับต่อเลยครับ
เอาเหรอ อ๋อโอเค <laughs> ก็ต้องไปดูที่ผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงนะครับพระนครศรีอยุธยาจากการสำรวจตอนนี้6อำเภอที่ได้รับผลกระทบนะครับ 8,000 กว่าครัวเรือนเนี่ยจะมีผู้พิการอยู่173คนที่เราต้องไปดูบางคนต้องฟอกไตเนี่ยที่เราบอกเนี่ยนะฮะอันนี้คุณหมอจะเข้าไปดูให้เป็นพิเศษนะครับเรื่องของการส่งข้าวปลาอาหารก็ดีอะไรเนี่ย เมื่อไรก็ตามที่เกินขีดขึ้นมาอีกเกินระดับขึ้นมาจนสุดท้ายเนี่ย ประกอบอาหารที่ครัวเรือนไม่ได้อันนี้อาจจะต้องมีการส่งแล้วฮะ
ท่านมท.1เองได้มีข้อกำชับหรือแนะนำอะไรในการดูแลประชาชน
อันนี้ ทางท่านรองนายกแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านเน้นย้ำ ตั้งแต่ก่อนล่วงหน้าแล้วนะครับว่าให้จังหวัดทุกจังหวัดเนี่ยมีการเตรียมความพร้อม พระนครศรีอยุธยาก็เช่นเดียวกันเนื่องจากว่าเราเกิดเหตุแบบนี้ทุกปีท่านรัฐมนตรีมหาดไทยเนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านสั่งการนะครับว่าให้มีการเตรียมความพร้อมเพราะฉะนั้น ในตัวอยุธยาเราเองเนี่ยเราเตรียมความพร้อมมา1เดือนแล้วนะครับเรามีการเปิดศูนย์นะครับป้องกันบรรเทาสาธารณภัยมา1เดือนมีการประชุมติดตามมอนิเตอร์เนี่ยทุกวันนะครับทุกวันเนี่ยทางอำเภอกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเขาจะรายงานเข้ามาว่าขณะนี้เนี่ยในพื้นที่เขาเกิดสถานการณ์อะไรบ้างนะครับแล้วก็มาแลกเปลี่ยนแล้วมาวิเคราะห์กัน2ก็คือเรามาพูดคุยกันว่าถ้าเกิดน้ำมาปริมาณเท่านี้เนี่ยมันเคยท่วมบ้านใครบ้างนะครับวันนี้เนี่ยเราเอาหมายเลขโทร